ส่งงานครับ Honda CRV Gen 4 เครื่อง 2.0 นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ คันนี้remap น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ คันนี้ พี่ลูกค้า วิ่งมาจากเพชรบุรีเลย นะฮะ มาลำลูกกาขอบคุณนะครับ อ่ะ มาถึงผมจัดให้เต็มฮะ ไม่แบ่ง step นะ ผมไม่มี step ในการจูนนะครับ1 2 3 stage 1 stage 2 stage 3ไม่มีนะฮะ ก็ CRV นะฮะ อ่ะ อันดับแรกเลย 2.0 นี่นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ อาการประจำตัว ของ CRV นะฮะ เป็นทุก gen ยัน gen 5 นะครับ อ่ะ แล้วก็มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะฮะ 2.0 จะลิ้นหรี่น่าเกลียดพอสมควร จัดการให้แล้ว แล้วก็ปรับจูนให้ใหม่หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยว คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค คันนี้เท่าที่จับอาการดู น่าจะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ มีเกียร์กระชาก แล้วก็เกียร์ไม่เปลี่ยนด้วย เมื่อกี้เหวอเลย ไม่ได้ใส่เกียร์เล่นนะครับขับเกียร์ D รอบฟาดไป7,000กว่า ก็ไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ นะฮะ ถ้าพี่เจ้าของดู ผมแนะนำให้ลองไป flushing น้ำมันเกียร์ดูนะฮะ อาจจะดีขึ้นนะครับ เป็นบางจังหวะ เมื่อกี้จับมา4-5รอบเป็น3ครั้งนะฮะค้างเกียร์3ไม่ยอมเปลี่ยน มาโอเค speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างไป อันนี้เดิมสนิทเลยนะ ปลดลิ้นแล้วด้วย ปลดหน่วงครบหมดแล้ว อ่ะ 2.0 ขับ4ด้วยเอา เป็นไง เมื่อกี้หมาตัดนะ เบรกก่อน อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen 4 เครื่อง 2.0 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถที่บ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็พีจูนนะฮะจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรี ยกเว้นแต่เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์พีจู remap Honda นะครับ แล้วก็ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ